สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกับฟักแฟงวิภาพรวัฒนาวิทย์ในคุณเล่าเราขยายนะคะ เราพบกันบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองพฤหัสศุกร์ค่ะ จะมาติดตามประเด็นสถานการณ์ทางสังคมที่ภาคพลเมืองพลาดไม่ได้นะคะ 30 นาทีวันนี้ค่ะเราชวนติดตามสถานการณ์การ save ชายหาดแม่ลำพึงที่ประจวบคีรีขันธ์นะคะ แล้วก็ภาพของการใช้ soft power เล่าเรื่องกำแพงกันคลื่นเรื่องหนักๆแต่เล่าผ่านงานศิลปะที่ชื่อว่า End Effect ค่ะ ที่สำคัญวันนี้ชวนคุณผู้ชมรู้จักและตั้งคำถามเรื่องของการสำรวจอุทยานธรณีโลก GEOpark ที่สตูลนะคะ ตอนนี้ในพื้นที่ต้องบอกว่ามีแหล่งโบราณคดีที่มีอายุกว่า 500 ปี แต่ก็มีความท้าทายเรื่องการทำเหมืองหินในพื้นที่ บ่ายนี้ขยายกันต่อค่ะ
ผักบุ้งทะเลเป็นเหมือนพืชเบิกนำที่ช่วยในการฟื้นฟู แล้วก็ทำให้ป่าชายหาดเนี่ยกลับคืนมา
Rescue พืชพันธุ์ป่าชายหาด เราก็เหมือนทำหน้าที่ของเราในฐานะศิลปินที่แบบเป็นเหมือนจุดเล็กๆที่สามารถไป trigger ไปกับคนดูได้
ด้วยความที่เราก็โตมาทีนี้ก็คือพกพันมากๆไม่อยากให้เขาระเบิดภูเขาลูกนี้อยากรักษาว่า
จะเป็นส่วนหนึ่งแบบเป็นไกด์มั้งเป็นคนที่นำทางอะไรแบบนั้นให้เขาได้มาเรียนรู้หมู่บ้านของเรานั้นว่ามีความอุดมสมบูรณ์มากขนาดไหนครับ
คุณครูเนี่ยก็จะพานักเรียนลงไปในพื้นที่ให้ได้สัมผัสกับของจริงครับนักเรียนก็จะได้เข้าไปสัมผัสจริงๆว่าป้าหมาพ่อแม่พี่น้องเนี่ยได้มาเอาขี้เกียจข้าวเนี่ยมาเอาตรงไหนมาเอาปันผือแล้วตัวขังข้าวมันเป็นปันผือนะครับ
คุณผู้ชมคะอีกเรื่องราวที่คุณเล่าเราขยายเราตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะ กรณีกำแพงกันคลื่นจริงๆเกิดขึ้นหลายพื้นที่ค่ะ แต่ร้อนแรงล่าสุดมีการปักหมุดรายงานเรื่องนี้จากคุณนราวิทย์กิตติพงษ์ธนกิจนะคะ เล่าเรื่องจากพื้นที่หาดแม่ลำพึงอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จุดนี้ค่ะเป็นพิกัดที่รายงานกันเข้ามานะคะ จะเป็นจุดที่มีการก่อสร้างกำแพงกันคลื่นเป็นแบบคอนกรีตความยาว 966 เมตร มันจะทอดตัวปิดทับชายหาดและทรายที่คุณผู้ชมเห็นในพิกัดนี้ค่ะ มีความกังวลนะคะว่ามันจะไปกระทบการท่องเที่ยววิถีชีวิตของคนริมหาดก็อาจจะหายไป หลังจากที่เห็นบทเรียนที่เกิดขึ้นในหลายหาดหลายพื้นที่จุดหนึ่งก็คือบทเรียนที่เกิดขึ้นที่ชะอำใต้ใกล้ๆกันค่ะ ล่าสุดภาพนี้ที่คุณผู้ชมเห็นจึงเกิดขึ้นนะคะ เครือข่ายภาคประชาชนกลุ่มเซฟหาดแม่ลำพึงที่ประจวบคีรีขันธ์ในพื้นที่กว่า 400 คนเขาไปรวมกันคุยกันและลงรายชื่อ ยื่นหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ข้อเสนอที่ว่าก็คืออยากจะให้มีการยกเลิกโครงการกำแพงกันคลื่นที่จะเกิดขึ้นนะคะ มีข้อมูลจากกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งค่ะคุณผู้ชม ระบุว่าหาดแม่ลำพึงที่ประจวบคีรีขันธ์มีการกัดเซาะในระดับต่ำและอยู่ในสภาพหาดสมบูรณ์นะคะ การกัดเซาะที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเพียงการกัดเซาะแบบชั่วคราวในช่วงมรสุม ซึ่งเกิดขึ้นในปี 2561 ค่ะช่วงนั้นก็มีพายุปาบึกพัดผ่านไปทำให้เกิดการกัดเซาะแต่ว่าปัจจุบันร่องรอยการกัดเซาะเหล่านั้นก็หายไปแล้วนะคะหลังยื่นหนังสือได้รับข้อสรุปว่าทางจังหวัดจะมีการประสานกรมโยธาธิการเพื่อเปิดเผยข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโครงการนี้รวมถึงรายงานการศึกษาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมเบื้องต้นเรียกกันว่า IEE เสนอต่อเครือข่ายประชาชนเซฟหาดแม่ลำพึงภายใน 15 วันและทางจังหวัดเขาบอกจะเป็นคนกลางในการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะพูดคุยเรื่องนี้กันต่อค่ะ งานนิทรรศการงานศิลปะที่ใช้ชื่อว่า N Effect ค่ะเป็นการเล่าเรื่องความกังวลใจผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นผ่านผลงานศิลปะ 5 ชิ้นจากฝีมือ 6 ศิลปินนะคะและนั่นเป็นส่วนหนึ่งของภาพยนตร์ขนาดยาวที่จัดทำโดยคุณปฏิภาณบุญทริกด้วยค่ะงานนี้หลายคนเข้าไปร่วมแล้วก็ประทับใจนะคะเล่าเรื่องเข้ามากับ C Size ค่ะสำหรับ N Effect นั้นเป็นการอธิบายผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นจากโครงการกำแพงกันคลื่นค่ะ เป็นภาพรูปธรรมของผลกระทบท้ายน้ำซึ่งโดยทฤษฎีแล้วเมื่อเกิดคลื่นปะทะเข้าสู่จุดสิ้นสุดของกำแพงกันคลื่นมันจะทำให้ชายหาดด้านท้ายน้ำหรือว่าจุดสิ้นสุดกำแพงกันคลื่นเกิดการกัดเซาะชายฝั่งอย่างรุนแรงขึ้นนะคะจากจุดสิ้นสุดกลายเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งเดิมที่พยายามจะแก้ค่ะซึ่งนิทรรศการ N Effect นี้จะประกอบไปด้วยงานจิตรกรรมประติมากรรมมีวัตถุมีภาพเคลื่อนไหวสะท้อนผ่านมุมมองของกลุ่มศิลปินนะคะจะทำให้มองเห็นเข้าใจการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติค่ะโดยผลงานทุกชิ้นจะมีความสัมพันธ์กับชายหาดอย่างผลงานผักบุ้งทะเลเนี่ยค่ะผักบุ้งทะเลในขวดแก้วชิ้นนี้นะคะเป็นผลงานของคุณธนัชชัยบรรดาศักดิ์หนึ่งในศิลปินที่ร่วมจัดแสดงผลงานในครั้งนี้เป็นการนำผักบุ้งทะเลจากจุดที่มีการก่อสร้างกำแพงกันคลื่นเอามาไว้ในขวดแก้วเพื่อจะบอกว่าต้องการปกป้องพืชที่มีความสำคัญต่อชายหาดและชวนตั้งคำถามถึงการรุกรานระบบนิเวศค่ะ
เริ่มมาจากการที่มาลงพื้นที่เมื่อปีที่แล้ว แล้วก็พบเจอกับน้องน้ำนิ่งอะฮะเขาไปเหมือนกับ rescue พืชพันธุ์ป่าชายหาดใช่ไหมฮะที่มันกำลังจะถูก เหมือนกับเขาจะถางพื้นที่เพื่อเพาะปลูกเราไปเจอขณะที่เขากำลังแบบเหมือนกับเอาต้นไม้ที่เขา เก็บมาจากพื้นที่ตรงนั้นมาพักเอาไว้เราคงไม่มองว่างานเรามันสามารถที่จะไปต่อสู้แบบเหมือนกับคนที่เป็นเหมือน activist ทำได้แต่เราก็เหมือนทำหน้าที่ของเราในฐานะศิลปินที่แบบใช้ภาษาในการที่จะพูดอะไรบางอย่างออกไปมองว่ามันสามารถที่จะเป็นเหมือนจุดเล็กๆที่สามารถไป trigger ไป กับคนดูได้
ตัวภาพยนตร์เนี่ยมันจะเล่าเรื่องผ่านตัวละคร2ตัวนะคะเป็นความสัมพันธ์ของ หญิงชาวมุสลิมกับศิลปินหญิงที่มาเยือนจากต่างถิ่นซึ่งเรื่องราวความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยก็จะถูกเล่าคู่ขนานไปกับเรื่องราวของการสร้างกำแพงกั้นคลื่นจริงๆแล้วกำแพงกั้นคลื่นเนี่ยมันพูดถึงการก่อสร้างเพื่อการป้องกันหรือว่าการยับยั้งสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันให้ผลกระทบหรือว่ามันมีเอฟเฟกต์ที่มันสร้างความรุนแรงมากขึ้น
งานที่คุณผู้ชมได้เห็นเมื่อสักครู่นะคะจะเปิดแสดงไปจนถึงวันที่ 8 พฤษภาคมที่ AEY Space ค่ะถนนนางงามย่านเมืองเก่าสงขลานะคะคุณผู้ชมไปชมกันได้ค่ะเขาเปิดให้ชมทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ตั้งแต่ 10:30 น.จนถึง 17:30 น.จะเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นณพื้นที่ประจวบคีรีขันธ์ที่รายงานตอนต้นรวมถึงนิทรรศการที่สงขลามันอธิบายถึงความกังวลใจของคนในหลายพื้นที่ที่ไปเจอโครงการในลักษณะเดียวกันนะคะต่อเนื่องอีกเรื่องนึงยังอยู่ในพื้นที่ภาคใต้และเป็นเรื่องราวของพี่น้องชาวมุสลิมค่ะอีกไม่กี่วันแล้วนะคะจะสิ้นสุดเดือนรอมฎอนค่ะถือว่าเป็นเดือนพิเศษของชาวมุสลิมร่วมกันถือศีลอดให้รู้จักอดทนเข้าใจถึงความลำบากของผู้ยากไร้ตามหลักศาสนานะคะและเป็นการเรียนรู้ถึงการให้การแบ่งปันกันค่ะล่าสุดนะคะคุณซูไรมีฮะยีมะมิงค่ะปักหมุดรายงานว่าในเดือนนี้คนในชุมชนที่ตำบลบ้านนามอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาแล้วก็คนนอกชุมชนนะคะจะแวะเวียนไปที่นี่ค่ะนำอาหารไปแบ่งปันให้กับเด็กๆที่มูลนิธิเพื่อเด็กกำพร้าบ้านสันติวิทย์นะคะในพื้นที่ตำบลบ้านนา จุดนั้นจะมีกว่า300คนนะคะที่นั่นมีเด็กที่ต้องบอกว่ากว่า100คนได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนใต้ค่ะทีนี้พอถึงเดือนรอมฎอนน้องได้รับผลกระทบก็ไม่สามารถกลับบ้านได้นะคะก็เลยร่วมกัน ละศีลอดแล้วก็ประกอบศาสนกิจทางศาสนาก็คือการละหมาดแล้วก็ท่องอัลกุรอานกันอยู่ที่นี่ค่ะภาพการบริจาคก็เลยเกิดขึ้นค่ะ
ตอนนี้เรามีเด็กกำพร้าและผู้ด้อยโอกาส ร่วมทั้งสิ้นประมาณ300กว่าคน ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเด็กจาก3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับประมาณสัก 80-90% ซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรง จากเหตุการณ์ความไม่สงบใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ แล้วก็เป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยอ้อม ช่วงเดือนรอมฎอนปีนี้ <coughs> เรายังมีเด็กที่หลงเหลืออยู่ที่ไม่กลับบ้านที่ไม่มีบ้านกลับอยู่ประมาณ100คน
หาใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะเพจเนาะก็เลยเจอที่นี่ก็ไม่ได้ไกลจากที่หาดใหญ่เท่าไหร่ก็เลยมาที่นี่อะค่ะเอาเงินที่เราให้อะค่ะมาใช้จ่ายในหนทางของเราปกติก็มาประจำอยู่แล้วนะคะที่นี่ก็มีมา เลี้ยงไอติมเด็กบ้างอะนะคะแล้วก็เดือนรอมฎอนเนี่ยก็เป็นเดือนที่พิเศษกว่าทุกเดือนแนะนำให้แบบทุกคนอะทำบุญเยอะๆนะคะทำความดีเยอะๆ
ขยับมาอีกเรื่องหนึ่งนะคะเรื่องใหญ่เรื่องทรัพยากรที่หลายท่านอาจจะเห็นและติดตามกันอยู่ต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยจะครบรอบ4ปีที่ยูเนสโกเขาประกาศให้สตูลจังหวัดสตูลของไทยเนี่ยนะคะเป็นพื้นที่สำคัญทางธรณีระดับโลกสตูล GEopark เลยค่ะปลายเดือนมิถุนายนนี้เดี๋ยวกำลังอยู่ระหว่างการประเมินซ้ำว่าจะสามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ทางธรณีวิทยาระดับโลกได้ไหม ซึ่งจุดที่เขาประเมินกันครอบคลุมพื้นที่ 4 อำเภอนะคะ ทุ่งว่า มะนังละงู แล้วก็อำเภอเมือง เฉพาะอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตรา แล้วก็อุทยานแห่งชาติตะรุเตาค่ะ ซึ่งพื้นที่บางส่วนตอนนี้กำลังเผชิญความท้าทายนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ความเสี่ยง ล่าสุดค่ะสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดสตูลอยู่ระหว่างดำเนินการอนุญาตให้มีการสัมปทานแหล่งหิน ระเบิดหินอุตสาหกรรมนี่นะคะ เป็นการสัมปทานในสตูลค่ะ ซึ่งจุดนั้นเป็นภูเขาสำคัญ 3 ลูกให้ดูพิกัด ลูกแรกอยู่ด้านบนสีเหลืองๆที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนะคะ นั่นคือพิกัดเขาลูกเล็กลูกใหญ่ที่อำเภอทุ่งว่า ขยับมาใกล้ๆกันตรงนี้มีเขาจูนุงนุ้ยที่อำเภอละงู และอีกจุดหนึ่งค่ะ ตรงนั้นหลายท่านอาจจะคุ้นชื่อเขาโต๊ะกลางครอบคลุมในพื้นที่อำเภอควนโดน และอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลนะคะสองลูกแรกด้านบนอยู่ในพิกัดที่เรียกว่าถูกประกาศเป็น Geo Park ใกล้ๆกันตรงนั้นนะคะ Geo Park มันจะเป็นหย่อมๆไม่ได้ครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมด แต่ area สีแดงที่คุณผู้ชมเห็นจะมีจุดที่เป็น Geo Park อยู่ แต่ที่น่าสนใจคือเขาโต๊ะกลางแม้ว่าจะอยู่ใกล้แต่ไม่ใช่จุดที่ประกาศเป็นอุทยานธรณีโลก แต่น่าสนใจว่าเขาโต๊ะกลางเป็นพิกัดที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ที่เพิ่งจะค้นพบนะคะ ล่าสุดภาคประชาชนก็เลยมีความกังวลใจว่าหากมีการสัมปทานหินเกิดขึ้นมันจะกระทบพื้นที่ทั้งหมดที่คุณผู้ชมเห็นในภาพ เพราะเป็นกลุ่มภูเขาที่เขาอยู่ใกล้และเชื่อมโยงกันทั้งทางประวัติศาสตร์ สิ่งแวดล้อมรวมไปถึงวิถีชีวิตของผู้คนในชุมชนค่ะ ล่าสุดก็เลยมีภาพของคนรุ่นใหม่นะคะ คุณผู้ชมไปเดินสำรวจความสมบูรณ์ของพื้นที่เขาโต๊ะกรัง แล้วก็ถ้ำโบราณในพื้นที่อำเภอควนโดนจังหวัดสตูลค่ะ น่าสนใจที่จุดที่พบเนี่ยพบว่าเป็นแหล่งหินโบราณในยุคออโดวิเชียน อายุกว่า 480 ล้านปีนะคะ สังเกตจากการพบซากดึกดำบรรพ์ของกลุ่มที่เรียกกันว่าเป็นกลุ่มหอยทะเลค่ะคุณผู้ชม ซึ่งตรงนั้นเป็นแหล่งเรียนรู้ได้ และที่สำคัญแหล่งเรียนรู้ที่ว่าสามารถปรับเรียนเข้ากับรายวิชาเรียนปกติได้ด้วยค่ะ
ด้วยความที่เราก็โตมาทีนี้เห็นภูเขานี่มาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็คือก็ผูกพันก็คือได้เข้าไปเยี่ยมชมเข้าไปเลธรรมชาติค่ะก็คือผูกพันมากๆมันก็ว่าเป็นวิชา ชีวะแล้วแบบนี้ก็คือเข้าไปศึกษาพืชเพราะว่าเป็นพวกสัตว์อะไรค่ะไม่ว่าก้อนหินของทำอะไรก็คือเข้าไปศึกษาได้หมดเลยค่ะไม่อยากให้เขาระเบิดภูเขาลูกนี้อยากรักษาไว้เพราะว่ามัน มีประโยชน์มากๆกับคนในชุมชนแล้วก็นักเรียนที่ได้เข้าไปเป็นทำเป็นแหล่งเรียนรู้เพราะว่าเข้าไปหาประโยชน์จากภูเขาลูกนั้นค่ะ
เขาโต๊ะกรังนี่ก็คือเป็นแหล่งเรียนรู้แบบแนวธรรมชาติแบบธรรมชาติแบบลุยๆใครชอบแบบลุยๆนี่คือมาที่เขาโต๊ะกรังได้ความรู้มากๆเลยทั้งเข้าทางสัตว์ป่าทางแหล่งน้ำซับอะไรต่างๆแล้วก็พอแหล่งโบราณสถานนี้เราจะได้เรียนรู้เรื่องของว่าประวัติศาสตร์ของเราประวัติศาสตร์หมู่บ้านประวัติศาสตร์ของจังหวัดสตูลด้วยที่มันเกิดจากที่นี้หมู่บ้านนี่คือผมนี่เป็นเยาวชนคนหนึ่งนะที่ได้ช่วยเขาในเรื่องของพัฒนาภูเขามั่งเวลาเขามานี่เราได้พัฒนาแล้วก็ยิ่งในเรื่องของ จุดชมวิวนี่เขาลูกช้างนี่คือเราจะเป็นส่วนหนึ่งแบบเป็นไกด์มั่งเป็นคนที่นำทางอะไรนะให้เขาได้มาเรียนรู้หมู่บ้านของเรานั่นว่ามีความอุดมสมบูรณ์มากขนาดไหนครับผมนี่ภูมิใจมากๆเลยครับย้อนโย่ทีนี้ไม่ภูเขาล้อมรอบบ้านเราแล้วธรรมชาติสีเขียวโย่รอบๆตัวเรา
นักเรียนที่อยู่ในพื้นที่นะครับนักเรียนพวกนี้ก็ใช้พื้นที่กลุ่มเขาตัวกลางนี่เป็นเหมือนกับโรงเรียนนะครับโรงเรียนที่มีชีวิตคือ หลังจากเขาได้เปิดสมุดหรือเปิดหนังสือของเขาคุณครูเนี่ยก็จะพานักเรียนลงไปในพื้นที่ให้ได้สัมผัสกับของจริงครับได้จับได้ตองได้สัมผัสด้วยกายด้วยมือนะครับโดยดมกลิ่นพบว่าพื้นที่เนี่ยมีความสำคัญเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติทางที่เป็นธรณีวิทยาทางที่เป็นแหล่งโบราณคดีก็มี ป่าน้ำซับที่ว่าเห็นได้ชัดจะมีเรื่องของแหล่งขังข้าวนะครับนักเรียนก็จะได้เข้าไปสัมผัสจริงๆว่าป้าหมาพ่อแม่พี่น้องเนี่ยได้มาเอาขี้ขังข้าวเนี่ยมาเอาตรงไหนมาเอาปันผือแล้วตัวขังข้าวมันเป็นปันผือนะครับมันก็จะมีพวกสมุนไพรจำนวนมากเหมือนกันที่อยู่ที่นี้
นอกเหนือจากภาพป่าที่สมบูรณ์เป็นแหล่งน้ำซับซึมปลายปีที่แล้วที่เขาโต๊ะกรังค่ะคุณผู้ชมเขาไปเจอแล้วก็มีคนไปถ่ายภาพเจ้าหอยทากจิ๋วตัวเล็กๆเนี่ยนะคะขนาดตัวโตเต็มที่มันแค่5 มิลลิเมตรเท่านั้นเองค่ะเป็นสายพันธุ์ที่หายากในประเทศไทยแต่น่าสนใจพบได้ที่เขาโต๊ะกรังจังหวัดสตูลนักวิชาการเขายืนยันเลยนะคะว่าเจ้าหอยทากจิ๋วเป็นตัวชี้วัดความสมบูรณ์ของทรัพยากรเรียกว่าเป็น rare item เป็นของหายากที่สำคัญของที่นั่นค่ะ
หอยกาน้ำสีส้มสันขาวที่หน้าตาอย่างเงี้ยยังไม่เคยมีรายงานในประเทศไทยเอาจริงๆว่าไม่คิดว่าจะเจอถ้าผมใช้คือเป็นรายงานครั้งแรกของประเทศไทย ผมใช้ว่าหอยที่รูปร่างหน้าตาแบบนี้เนี่ยมีรายงานอยู่แค่3ชนิดเองมั้งกลุ่มนี้ทั้งประเทศไทยเลยเจอเฉพาะภาคใต้แล้วแต่ละชนิดที่เจอเนี่ยทั้ง3ชนิดล้วนแต่จำเพาะกับพื้นที่ปกติเราจะเจอก็พื้นที่หนึ่งก็อาจจะเจอ1หรือ2ชนิดแต่ปรากฏว่ารอบๆเขาโต๊ะกรังเนี่ยตลอดเส้นทางที่เดินเข้าไปถึง ถ้ำทะลุฟ้าเนี่ยแล้วกับเจอค่อนข้างหลากหลายพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยค่อนข้างอุดมสมบูรณ์แต่ว่าไม่ถูกรบกวนมากเท่าไหร่หอยทากอื่นๆที่เจอก็ถือว่าเยอะนะครับถ้าเทียบกับหลายๆพื้นที่ที่เราสำรวจมา
เหมือนทำเ
ทีนี้มันมีลักษณะพิเศษคือมันมีความอุดมสมบูรณ์มันเป็นพื้นที่ต้นน้ำแต่มีป่าน้ำซับลักษณะหินนี้เป็นหินปูนแต่เป็นโพรงถ้ำที่มีลักษณะรูปพรุนฝนตกข้างบนนี่น้ำมันสามารถที่จะไหลลงมาได้ทุกซอกทุกมุมนะครับมันเลยทำให้มีความชื้นที่เหมาะกับหอยเข้าลูกเอิญไม่มีลักษณะแบบนี้ สิ่งมีชีวิตที่สำคัญพวกนี้มันตอบโจทย์ครับที่เราพยายามชี้แจงนำเสนอครับทุกหน่วยงานมาตลอดนะครับเรื่องเดียวว่าก็มาข้อสัมปทานระเบิดหินว่าใส่ที่เราจะต้องอนุรักษ์ป้องกันไว้ครับเพราะว่าในการได้พบสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กขนาดนี้ซึ่งมันมีความเปราะบางมากเลยนะต่อการที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในพื้นที่ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเรียกคืนมาได้เลย
เราอาจจะไม่เห็นภาพตรงๆว่าหอยทากจิ๋วหนึ่งชนิดเนี่ยหายไปมันกระทบอะไรกับชุมชนในพื้นที่มันอาจจะมีผลกระทบในเชิงแบบระยะยาวค่อยเป็นค่อยไปแต่อาจจะเห็นพื้นที่ค่อยๆโทรมลงโทรมลงซึ่งการโทรมลงตรงนี้มันอาจจะมาจากความปั่นป่วนของตัวระบบเองที่ทำให้ระบบโดยภาพรวมมันรวนทรัพยากร output product ที่ออกมาก็อาจจะน้อยลงแล้วมันก็ส่งผลในนี้ถึงชาวบ้านแหละดินอาจจะไม่ดีน้ำอาจจะไม่ดีอะไรก็เยอะแยะเลยพวกนี้คือตัวต้นน้ำอ่ะเอาง่ายๆพอต้นน้ำได้รับผลกระทบอย่าว่าแต่หอยจิ๋วเลยครับสัตว์อื่นก็เหมือนกันที่อยู่ในช่วงต้นน้ำเนี่ยกลางน้ำปลายน้ำโดนแน่นอนแต่จะมาในรูปแบบไหนเนี่ยคือกว่าจะรู้ก็คือมันเกิดไปแล้วอะ
มันก็ชัดเจนอยู่นะคะว่าเขาโต๊ะกรังมีความสำคัญแล้วก็มีระบบนิเวศที่มีความพิเศษค่ะแต่ว่าวันนี้เจอข้อท้าทายใหญ่เพราะว่ามีการให้สัมปทานเหมืองหินในพื้นที่ดังนั้นบ่ายนี้เราขยายเรื่องนี้ให้คุณผู้ชมเข้าใจกันมากขึ้นนะคะคุยกันต่อเรื่องนี้กับ2ท่านในรายการค่ะท่านแรกบังแกนสมบูรณ์คำแหงค่ะเป็นผู้ประสานงานเครือข่ายประชาชนซึ่งติดตามแผนพัฒนาจังหวัดสตูลแล้วก็แผนพัฒนาพื้นที่ภาคใต้นะคะอีกหนึ่งท่านค่ะพี่สอค่ะสอรัตนมณีพลกล้านะคะจากมูลนิธิศูนย์ข้อมูลชุมชนสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ ขอเริ่มที่บางแกนก่อนนะคะพี่สอค่ะเดี๋ยวกลับมาที่พี่สออยากจะเริ่มที่บางแกนเพราะว่าบางแกนเข้าไปสัมผัสในพื้นที่อยู่หลายรอบบางแกนคะเงื่อนไขที่บางแกนมองว่ามันไม่จำเป็นไม่ควรมีเหมืองหินในพื้นที่และอยากจะให้บางแกนอธิบายถึงภาพความเชื่อมโยงของภูเขาทั้ง3ลูกด้วยค่ะเชิญบางแกนค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ เบื้องต้นนะที่สตูลเนี่ยก็คือจะมีภูเขาที่จ่อ รอการสัมปทานอยู่ประมาณ3ลูกนะครับก็คือที่เขาโต๊ะกลางเขาลูกเล็กลูกใหญ่แล้วก็เขาจุนตงนุ้ยนะครับก็อยู่กันคนละอำเภอนะครับสองลูกที่เขาลูกเล็กลูกใหญ่กับเขาจุนตงนุ้ยนะอยู่ในอำเภอทุ่งว่ากับอำเภอละงูนะก็ถือว่าอยู่ในเขตอุทยานธรณีโลกอยู่แล้วนะครับซึ่งอันนี้ก็ ก็อาจจะมีประเด็นเรื่องนี้ที่อาจจะต้องถกเถียงกันนะครับแต่ว่าในส่วนเขาโต๊ะกลางเนี่ยฮะก็อยู่ในอำเภอคาบเกี่ยวระหว่างอำเภอควนโดนกับอำเภอควนกาหลงนะครับก็ถือว่าไม่ได้อยู่ในเขตประกาศนะครับของอุทยานธรณีโลกแต่ว่า ในการสำรวจแหล่งหินเบื้องต้นนะครับโดยนักวิชาการกลุ่มเดียวกันนะครับที่ได้ไปลองสำรวจที่เขาโต๊ะกลางเนี่ยเขาก็พบว่า เขาโต๊ะกลางเนี่ยมันคือเป็นแหล่งธรณีในยุคเดียวกันเลยนะครับที่ได้ประกาศไปแล้วนะครับ ประกอบกับสภาพพื้นที่เขาโต๊ะกลางเนี่ยฮะคือที่นั่นจะเป็นกลุ่มภูเขาที่มีอยู่ประมาณสัก 5-6 ลูกนะฮะแล้วก็ในแต่ละลูกเนี่ยก็จะมีความน่าสนใจที่แตกต่างกันนะครับอย่างเช่น ที่ผาโตโลนะฮะผาโตโลเนี่ยถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะเพราะว่ามีการไปขุดพบไอ้ซากกระดูกโบราณอายุประมาณ
ค่ะ
3,500 ถึง 4,000 ปีนะฮะอันนี้ก็ถือเป็นการยืนยันได้ว่าไอ้กลุ่มเขาตรงเนี้ยน่าจะเป็นชุมชนโบราณด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ในภูเขา ถัดไปที่อยู่ไม่ไกลกันนะก็เคยมีการไปค้นพบ แหล่งโบราณ วัตถุนะฮะก็เป็นพวกไอ้หม้อไหชามอะไรพวกนี้ครับอันนี้ก็ยิ่งมีข้อมูลยืนยันชัดเจนนะครับว่าไอ้ชุมชนเขาโต๊ะกลางที่เป็นกลุ่มเขาอยู่ตรงเนี้ยนะครับน่าจะเป็นชุมชนโบราณ ในอดีตนะฮะและก็มาสอดรับกับในยุคปัจจุบันสักประมาณ200 ปีที่ผ่านมานะที่ก็จะเป็นชุมชนที่เริ่ม มีหลักฐานแล้วนะครับเพราะว่ามีกูโบโบราณอยู่ที่นั่นนะฮะที่ อาจจะเป็นต้นตระกูลที่สืบเชื้อมาจาก เมืองสงขลาด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าจะมีตระกูลปตุกาอยู่ที่นั่นเยอะมากนะครับแล้วก็ตัวกูโบที่เป็นหลุมฝังศพโบราณนะฮะก็มีหลักฐานค่อนข้างชัดเจนแล้วก็
โอ้ค่ะ
มีการพิสูจน์ค่อนข้างชัดนะว่าเป็นกูโบที่มีอายุประมาณ200 ปีต้นๆนะอันนี้ก็จะยิ่ง
อืม
ยืนยันชัดเจนนะครับว่าในเมืองสตูลจริงๆเนี่ยความเป็นเมืองสตูลมันเพิ่งมีอายุประมาณ100 กว่าปีนะแต่ว่าที่เขาโต๊ะกลางที่จุดกลุ่มเขาตรงนี้นะฮะมันเป็นชุมชนโบราณดั้งเดิม แรกๆของจังหวัดสตูลด้วยซ้ำนะครับเราก็เลยมีความเห็นกับทางจังหวัดนะครับว่าเฮ้ยภูเขาลูกเนี้ยมันมีคุณค่ามากและก็มันควรถูกขยายพื้นที่ตามประกาศของ
ค่ะ
GeoPark ที่กำลังจะมีการประเมินรอบใหม่นี้ด้วยครับ
ค่ะเป็นทั้งแหล่งโบราณคดีเป็นแหล่งทรัพยากรและเห็นบอกว่าเป็นแหล่งน้ำซับซึมด้วยใช่ไหมคะบางแกนไอ้แหล่งน้ำซับซึมมันคืออะไรคะ
ใช่ครับคือในการขอสัมปทานเหมืองหินตามกฎหมายฉบับใหม่ตัวนี้นะครับที่เขาติดขัดอยู่ก็น่าจะมี2เรื่องใหญ่นะครับหนึ่งก็คือว่า ในพื้นที่เนี่ยมันมีป่าชุมชนอยู่ด้วยนะครับซึ่งตามกฎหมายเนี่ยถ้าเป็นป่าชุมชนเนี่ยก็ไม่สามารถอนุญาตได้นะ
อืม
สองก็คือ ถ้าเป็นแหล่งน้ำซับซึมคือค้นพบว่าเป็นแหล่งน้ำซับซึมในพื้นที่เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะอนุญาตได้อันนี้ตามเงื่อนไขของมาตรา 17 กฎหมายแร่ปี 60 นะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ในพื้นที่ที่ยังยื้อเอาไว้ได้ก็คือด้วยเหตุผลดังกล่าวนี้ด้วยนะครับซึ่งเราคิดว่าก็น่าจะเป็นเหตุผลสำคัญอันหนึ่งที่จะต้องไปยืนยันว่าแหล่งหินตรงนี้ก็ไม่ควรถูกระเบิดซึ่งอันนี้เรายังไม่นับรวมเรื่องของ การมี บ้านเรือนชาวบ้านอยู่ใกล้กันมีโรงเรียนซึ่งมีนักเรียนอยู่ประมาณ 2,000 กว่าคนนะครับในระยะห่างไม่ถึง500
อืม
เมตรเนี่ยนะฮะ จริงๆก็เข้าข่ายที่ไม่ควรจะอนุญาตเหมือนกันนะครับซึ่งอันนี้เราก็ต้องจับตากันต่อไปนะครับว่าในส่วนจังหวัดสตูลเนี่ยจะอนุญาตให้มีการสัมปทานเหมืองหินลูกนี้หรือไม่ยังไงครับ
ค่ะเมื่อสักครู่บางแกนพูดถึงแง่มุมกฎหมายดังนั้นขอคุยกับพี่สอต่อพี่สอคะมันมีบางเงื่อนไขที่บางแกนบอกว่าเฮ้ยมันก็ในกฎหมายก็บอกไม่สามารถขออนุญาตได้เอาแล้วมันอนุญาตมาได้ยังไงคะตัวกฎหมายใหม่ครอบคลุมเรื่องของการอนุรักษ์พื้นที่เหล่านี้ไหมคะพี่สอ
ค่ะ กฎหมายใหม่เนี่ยมันกำหนดในมาตรา 17 อย่างที่บางแกนพูดนะคะว่ากำหนดว่าถ้าเป็นแหล่งน้ำซับซึมเนี่ย ห้ามอนุญาตให้ทำเหมือง
อ่า
และถ้าเป็นพื้นที่อนุรักษ์ตามกฎหมายต่างๆก็ห้ามอนุญาตให้ทำเหมือง
ค่ะ
รวมทั้งถ้าหากมีการประกาศไว้ในแผนแม่บทว่าเป็นพื้นที่อนุรักษ์ก็ห้ามอนุญาตให้ทำเหมือง
อืม
นะคะประเด็นก็คือว่าตอนนี้ของพื้นที่เขาโต๊ะกรังเนี่ยค่ะ ยังไม่มีการออกใบอนุญาตประทานบัตรนะคะแล้วก็ใบอนุญาตป่าไม้ก็ยังออกไม่ได้เพราะว่าติดขัดอยู่ที่ว่าขึ้นทะเบียนเป็นป่าชุมชนอยู่
ค่ะ
ซึ่งพอขึ้นทะเบียนเป็นป่าชุมชนเนี่ยมันไม่สามารถที่จะอนุญาตทับซ้อนกันได้นะคะแต่ประเด็นมันก็คือว่าแล้วทำไมยังมีการมายื่นคำขอ เพื่อที่จะทำเหมืองกับภูเขาลูกนี้อีกก็เพราะว่า
อืม
มีการอ้างว่า เขาลูกนี้อยู่ในรายชื่อของแหล่งหินจังหวัดสตูล
อืม
นะคะซึ่ง แหล่งหินจังหวัดสตูลเนี่ยมีการประกาศมาตั้งแต่ปี 2545 อะไรเนี่ยค่ะนานมาแล้ว หลังก่อนที่จะมีการกำหนด กฎหมายใหม่ก็คือปี 60 ซึ่งกฎหมายปี
ค่ะ
60 กฎหมายแรกปี 60 เนี่ยกำหนดไว้ว่า จะต้องมีการประกาศแหล่งหินใหม่นะคะ คือจะต้องมีการสำรวจใหม่แล้วจะต้องมีการประกาศแหล่งหินใหม่
แล้ววันนี้สำรวจหรือยังคะ
แต่ การ นี่แหละค่ะที่เป็นปัญหาเราพบว่ายังไม่เห็นว่ามีการสำรวจใหม่เลย
อ๋อ
แต่กพร.หรือหน่วยงานเนี่ยกลับไปใช้บทเฉพาะกาลในลักษณะที่ประกาศว่าให้นำแหล่งหินเก่าที่มีการประกาศไว้เดิม กับนะคะบวกนะคะกับคำขอที่มีการยื่นคำขอไว้หมายความว่ายังไง ก่อนปี 60 มีการก่อนที่จะมีการประกาศกฎหมายเนี่ยออกมาเนี่ยหากมีคนไปยื่นคำขอที่จะทำแหล่งหินไว้เนี่ย
ค่ะค่ะ
ให้ถือคำขอนั้นกลายเป็นแหล่งหิน ที่เป็นแหล่งหินตามกฎหมายใหม่ได้ซึ่งอันนี้ไม่ make sense
อืม
แต่มันเกิดขึ้นแล้วในประเทศไทย เราก็เลยมีการพูดกันว่าแล้วทำไมไม่มีการตรวจสอบ แผนแม่บทเพราะว่ากฎหมายเขียนชัดนะคะว่าตามมาตรา 17 เนี่ย หน่วยงานจะต้องไปดำเนินการ ต้องมีให้คณะกรรมการเนี่ยจัดทำแผนแม่บทบริหารจัดการแร่สำรวจทรัพยากรแร่ สำรวจทั้งหมดเลยทั่วประเทศทั้งแหล่งสำรองแร่ทั้งการจำแนกศักยภาพแร่ทั้งพื้นที่หรือชนิดของแร่ที่ควรหวงห้ามหรืออนุรักษ์หรือว่าแหล่งแร่ที่อุดมสมบูรณ์มีมูลค่าทางเศรษฐกิจที่จะกำหนดให้เป็นแหล่งแร่เพื่อการทำเหมือง
อืม
แต่เรากลับพบว่า มันไม่มีการดำเนินการแบบนั้น และในกฎหมายเขียนไว้ด้วยนะคะให้จัดทำหรือปรับปรุงทุกๆ5ปี
ค่ะค่ะ
ปีนี้ปีที่5แล้วค่ะ
เดดไลน์
ประกาศปี60ปีนี้ปีที่5แล้วก็เลยเป็นปัญหาว่าเอ๊ะแล้วยังไงทีนี้เมื่อกี้ที่บางแกนพูดนะคะว่าพื้นที่เขาโต๊ะกรังเนี่ยมันมีลักษณะสภาพพื้นที่ที่พบว่ามันน่าจะเป็นพื้นที่แหล่งต้นน้ำหรือป่าน้ำซับซึมกฎหมายใช้คำว่าป่าน้ำซับซึมนะคะ
โอ้โห ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่แค่เฉพาะแหล่งต้นน้ำเพราะฉะนั้นพื้นที่โต๊ะกรังเนี่ยศักยภาพคือแหล่งต้นน้ำหรือเป็นป่าน้ำซับซึมเพราะมีการค้นพบเรื่องของป่ากงกลางน้ำจืด ซึ่งป่ากงกลางน้ำจืดก็หาไม่ง่ายนะคะแต่เราพบที่เขาโต๊ะกรังแล้วก็กรรมการสิทธิ์ก็เคยไปตรวจสอบพื้นที่ที่นี่มาแล้วก็พบมาจริงๆค่ะ
อืม ค่ะค่ะถ้าไม่เอาเหมืองหินไม่มีเหมืองหินเราจะเพิ่มมูลค่าให้กับเมืองสตูลโดยเฉพาะแหล่งภูเขาทั้ง3ลูกนี้ยังไงในมุมพี่สองคะ
ค่ะ พื้นที่สตูลเนี่ยมีการยกระดับเรื่องของสตูลสโตยก็คือเรื่องสะท้อนกระท้อนนะคะ
ค่ะ
ซึ่งพื้นที่ตรงเขาโต๊ะกรังเนี่ยตอนนี้กลายเป็นแหล่งเพาะปลูกกระท้อนแล้วก็ลูกใหญ่มากซึ่งเป็นถือว่าเป็นพันธุ์ดีมากประเด็นก็คือว่าการคำนวณหรือการทบทวนศักยภาพแหล่งหินหรือแหล่งทรัพยากรเนี่ยในกฎหมายแรกก็เขียน
อืม
รัฐธรรมนูญก็เขียนรัฐธรรมนูญเขียนด้วยเรื่องว่าการบริหารจัดการทรัพยากรเนี่ยควรจะมีประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วม
ค่ะ
ใช่ไหมคะตอนนี้เนี่ยพื้นที่สตูลมันสามารถเป็นที่เที่ยวหลีเป๊ะทุกคนรู้จักเป็นเกาะ
อืม
แต่คนตอนนี้เริ่ม หาที่ที่มันเที่ยวก่อนที่จะไปหลีเป๊ะด้วยอะค่ะและแหล่งท่องเที่ยวพวกนี้มันทำได้
อืม
เขาลูกช้างที่อยู่ติดกับ เขาโต๊ะกรังเนี่ยตอนนี้กลายเป็นจุดเช็คอินที่จะไปดูทะเลหมอกซึ่งทะเลหมอกนั้นก็คือตรงบริเวณเขาโต๊ะกรังด้วยนะคะศักยภาพเหล่านี้เนี่ยมันสามารถพัฒนาได้เราต้องอย่าลืมว่าถ้าเราทำเหมืองภูเขาหายไป
ค่ะ
ทรัพยากรหายไป มูลค่าของค่าภาคหลวงที่ได้มาเนี่ย มันไม่เท่ากันกับมันเทียบเท่าไม่ได้เลยกับการที่เราเก็บอนุรักษ์ทรัพยากรตรงนี้ไว้แล้วทำมูลค่าให้มันมี
อืม
มูลค่ามากขึ้นและประชาชนในพื้นที่ก็สามารถอยู่ได้ไม่ใช่ไปให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งเนี่ยมาได้ประโยชน์จากภูเขาเพียงบุคคลเดียวค่ะ
ค่ะสุดท้ายบางแกนค่ะ30วินาทีให้บางแกนค่ะบางแกนความท้าทายที่เกิดขึ้นกับเขาโต๊ะกรังเรามองเห็นอนาคตสตูลเป็นแบบไหนแล้วบางแกนควรว่ามันควรเป็นแบบไหนคะ
คือ ตอนนี้สิ่งที่เราทำก็คือเราพยายามดูภาพใหญ่ๆของจังหวัดนะแล้วก็พยายามคุยกับทางผู้ว่าด้วยว่าไอ้ฐานทรัพยากรที่มันเป็นศักยภาพใหญ่มากของสตูลเนี่ยมันไม่ใช่แค่ภูเขานะทั้งเรื่องของป่าต้นน้ำเรื่องของทะเลเรื่องของพื้นที่ราบสำหรับเรื่องการทำเกษตรเนี่ยมันมีศักยภาพสูงมากคือสตูลสามารถที่จะอยู่ได้ด้วยฐานทรัพยากรพวกนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าเกิดว่าเราขาดวิสัยทัศน์ในเรื่องของการที่จะพุ่งเป้าไปสู่การพัฒนาที่นำไปสู่การใช้ประโยชน์ในทรัพยากรร่วมกันและมีความยั่งยืนด้วยเนี่ยผมคิดว่าอันนี้แหละเป็นสิ่งที่เรากำลังคิดกันอยู่ในหมู่ภาคประชาสังคมสตูลว่าเราจะต้องคงจะต้องลุกในเรื่องของการทำข้อเสนอในเชิงนโยบายพวกนี้ให้มีความชัดเจนขึ้นในจังหวัดสตูลแล้วก็ต้องทำให้จังหวัดหมายถึงว่าตัวหน่วยงานเองนะครับตัวผู้ว่าตัวท้องถิ่นเนี่ยรับข้อเสนอพวกนี้นะครับไปสู่การปฏิบัติด้วยนะซึ่งก็คือการไปทำรายละเอียดในสิ่งที่เราพูดกันนะเรื่องของ
ค่ะ
Geopark บ้างเรื่องของทรัพยากรการฟื้นฟูธรรมชาติสิ่งแวดล้อมอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะวันนี้เป็นเรื่องที่ต้องตามต่อต้องใช้คำนี้นะคุณผู้ชมไม่ใช่เฉพาะเรื่องของเขาโต๊ะกังหรือว่าเขาจุงนุงนุ้ยหรือว่าเขาลูกเล็กลูกใหญ่แต่นี่เป็นทิศทางการพัฒนาจังหวัดสตูลนะคะวันนี้ขอบพระคุณทั้งบางแกแล้วก็พี่สอนะคะที่ร่วมพูดคุยกับเราในรายการขอบพระคุณทั้งสองท่านค่ะและคุณผู้ชมค่ะสามารถติดตามอ่านเรื่องราวเหล่านี้ได้ผ่าน2เว็บไซต์สำคัญของ
ค่ะ
ThaiPBS นะคะ thecitizen.plus และเว็บไซต์ decode.plus ค่ะทั้งหมดคือรายการคุณเล่าเราขยายวันนี้และกลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ